บีแต่
เจ็บปะล้างเอา
ตัวเล่เหรอ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องสาวในพาแซ่บอีกแล้วจ้า วันนี้จะพาหนุ่มสาวมากินตำซั่ว ใส่ผักบุ้งด้วยจ้ะพี่น้อง เอามาจ้ะ มากินนำกันเด้อ บาดนี้เอาเลย มีข้าวเหนียวนี่กับแกล้มกับผักบุ้งคือกัน อันนี้กับผักลวก เพิ่นซื้อมาจากตลาด มาจ้ะพี่น้อง เอาคำใหญ่ๆ เลย
คำใหญ่เนาะ
ให้คนมาแต่บ้านกินหลายๆ นะ จะได้อ้วนๆ เนาะพี่น้อง
ไม่โคใหม่บ่
แม่โคใหม่
โอ้ ใช้ได้ ใช้ได้ ใช้ได้
แซ่บ
ใช้ได้ ใช้ได้
เคยกินบ่ ไปเฮ็ดงานบ้านก็เฮ็ดในนี้เลย ให้ผมกิน <laughs> นี่นะ แซ่บบ่ฮะ
แซ่บ
บ่เคยเห็นเลย
อันนั้น ผักนี่ก็ไม่ได้นั่นเลย
แถวนี้พาเฮ็ดเนี่ย หน่อยๆ แซ่บ
วินนี่ สามวินะ
คนมีงาน
เพื่อจะมาวะ ไม่ชนกันล่ะ
ผู้สาวละ
มือกลองได้เลย
กินมั้ย โอ้โห แจกกันเลยเนาะ เดี๋ยวไปแล้วว่าไม่ได้กินเราฝีมือเพิ่น
แซ่บเลยมื้อนี้ แซ่บกว่ามื้อเช้านี่
อยากกินข้าวนี่เนาะ แซ่บอยู่ดอก
มวนเธอคำง่ายๆ แน่ล่ะ คำน้อยแต่
เร็วฮะ
ไม่ฮักโลกล่ะ
เก็บตัวไปย่ำปึ๊บ บีแต่
แซ่บแบบผักบุ้ง เออ สูตรลาวเนี่ยก็แปลกดีนะ
อยู่บ้านของอาจารย์ก็
เอาเขาไปสาวก่อน เบิ่งเฮือแตะเฮือแตะอยู่
สาวโสด
ผู้สาวยังบ่มีผัว
สองคนในสองแรกเลยเอาผู้สาวออกกล้องไปเลย
เอาเนี่ย
ส่งเอาเบื่อกุ้งแล้วบอก
เสพขนาดเลย
เออแล้วมันในช้างเต้าปะ
มาเด้อแม่สาวเต้าเด้อ
เอ๊ะอยู่นี่
ได้เลย
เจ็บปะล้างเอา
ตัวเละเหรอ
ปล่อยให้เขากินโดยสองคนเด้อพี่น้องอ่ะสำหรับคลิปนี้กับสาวในก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อจ้าพี่น้องอ่ะกลับมาสวัสดีค่ะปล่อยให้เขากิน